Soul fever, 'cause I'm a believer, so beat the drum now.
โอเค สวัสดีครับอยู่กับอนิเมะฮิเมะนิวประจำวันที่ 18 เดือน 5 2017 นะครับโอเค รอบนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะนะครับผมซึ่งเป็นตอนต่อ เป็นตอนต่อของมาโดกะ The Movie ไอตอนที่โฮมุระมันโดดตึกลงไปครับผมเป็นตอนต่อกันเลยโอเค โดยตอนต่อเนี่ยมันถูกสร้างมาเป็นเกม ซึ่งพี่ก็เนี่ยมีข่าวเนี่ยข่าวที่ถูกสร้างเป็นเกมเนี่ยมีมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ทำเพราะว่ามันไม่ระบุวันฉาย เอ้ยวันขายเกมไม่ใช่วันฉายหนังอ่ะวันขายเกมครับมันไม่ระบุก็เลยว่ายังไม่ขอทำจนกระทั่งวันนี้เขาระบุวันขายมาแล้วก็เลยว่าทำเลยแล้วกันโอเคโดยสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะในครั้งนี้ที่จะต่อกันกับภาคที่โฮมุระโดดตึกใน The Movie 3 จะเป็นภาคต่อกันนะภาคต่อกันแต่แค่ถูกสร้างมาเป็นเกมแล้วถามว่าเอ้ยจะมีอนิเมะต่อไหมก็ต้องรอดูที่เกมนี่แหละเพราะว่าเขาทำเนื้อเรื่องของเกมให้ต่อกับภาคนั้นไงมันเป็นปัญหาอยู่ตรงนี้แหละก็เลยว่าถ้าเกิดว่าเนื้อเรื่องของเกมไปได้ดีอาจจะทำอนิเมะมาก็ได้นะครับผมโอเค ใช่อีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวขอย้ำไว้ก่อนนะขอเตือนไว้ก่อนก็คือว่าไอ้ที่บอกว่าต่อกับเนื้อเรื่องในหนังขอพูดไว้ตรงนี้เลยว่าต่อกับเนื้อเรื่องในหนังนี่คือมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะครับผมเพราะว่าคือตัวเนื้อเรื่องมันคือว่าโฮมุระที่หลังจากโดดตึกใช่ป่ะโฮมุระก็หายตัวไปใช่ป่ะเราก็ไม่รู้ว่าโฮมุระจะไปไหนโอเคแล้วเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยมันเนื้อเรื่องคือว่าจู่ๆมาโดกะก็โผล่มาแล้วก็บอกว่าตัวเองมาตามหาโฮมุระก็เลยว่ามันต่อกันหรือเปล่าคือมันมีความคิดว่ามันต่อกันได้เว้ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะเพราะว่าเนื้อเรื่องในเกมมันก็บอกว่ามาโดกะมาตามหาโฮมุระที่หายตัวไป นี่แหละมันมีความคิดอย่างนี้ครับผมว่าเอ้ยมันอาจจะต่อกันก็ได้นะแต่ว่าไม่ต่อก็ได้ต่อก็ได้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะแล้วแต่น้องโอเคแต่เนื้อเรื่องหลักก็คือเนื้อเรื่องของตัวละครใหม่นะโอเคเดี๋ยวมาเล่าเนื้อเรื่องอีกทีนึงแล้วกันแล้วก็โฮมุระที่โผล่มาเนี่ยมันเป็นโฮมุระแบบใส่แว่นเว้ยซึ่งไอ้โฮมุระแบบใส่แว่นเนี่ยก็แบบเฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นโฮมุระที่โผล่มาตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่เนื้อเรื่องแรกๆเลยก็เลยว่าฮะจะเริ่มเนื้อเรื่องใหม่หรือเปล่าและอีกอย่างก็คือว่าคนสร้างโมโดกะมันไปสร้าง Godzilla Monster Planet ด้วยนะมันก็ต้องรอดูกันแหละว่าเอ้ยสร้าง Monster Planet เสร็จแล้วเนี่ยแล้วเกมมาโดกะมันขายดีปุ๊บอาจทำอนิเมะต่อแม่งเลยนะครับผมเพราะว่ามาโดกะเนี่ยเป็นอนิเมะ original เขาจะสร้างต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้แล้วแต่ทางคนสร้างนะครับผม คนสร้างแม่งก็เก่งอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยเขาดังจะตายนะผมเนี่ยเดี๋ยวถ้าสร้าง Monster Planet Godzilla เสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมาดูทางยอดขายของมาโดกะเกมเอ้ยมาโดกะเกมเนี่ยเอ้ยขายดีว่ะงั้นทำอนิเมะต่อแม่งเลยนะผมก็มีเป็นไปได้มันเป็นไปได้ทุกทางครับผมเพราะว่ามาโดกะเป็นอนิเมะ original นะครับผมแต่ก็มันก็มีอีกหนึ่งอันนั่นก็คือว่าในตอนจบของ The Movie ที่ 3 เนี่ยหลังจากที่โฮมุระโดดลงไปใช่ป่ะมันขึ้นตัวหนังสือบอกว่า The End จบ แล้วก็มีฟินจบอีกที คือมันเขียนไว้ชัดๆเลยว่าใน The Movie ที่ 3 ว่าจบแล้ว ไม่มีต่อแล้วก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาจะไม่ทำต่อแล้วก็มาขึ้นเป็นคนใหม่ อย่างที่เราเห็นกันในเกมนะครับผม โอเคผ่านได้ เรามาเล่าถึงด้านเนื้อเรื่องเลยดีกว่านะโอเค เนื้อเรื่องในครั้งนี้อย่าลืมนะว่าต่อจากในเวอร์ชั่นของ หนัง The Movie ตอนที่ 3 นั่นเลยนะครับผมโอเคต่อกันเลย โดยเนื้อเรื่องเนี่ยจะเริ่มมาจาก เมืองคามิฮามะซึ่งเป็นเมืองที่มีสาวน้อยเวทมนต์เนี่ยมารวมตัวกันมากที่สุดแบบมารวมตัวกันเยอะเลยแล้วก็มีนางเอกครับผมนางเอกเป็นคนใหม่นะชื่อว่า ทามากิอิโรฮะเป็นนางเอกแล้วก็เป็นสาวน้อยเวทมนต์คนใหม่ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยได้ขอพรให้น้องสาวตัวเองเนี่ยหายจากอาการป่วยแต่ว่าหลังจากที่ขอพรนั้นเสร็จปุ๊บน้องสาวตัวเองกลับหายตัวไปครับผมหายตัวไปตัวเองเลยต้องมาตามหาซึ่งระหว่างที่ตามหาเนี่ยก็ได้เจอกับนางเอกภาคเก่าก็คือมาโดกะ ซึ่งนางเอกมาโดกะเนี่ยก็ได้ตามหาโฮมุระที่โดดตึกไปเหมือนกันเอามาเชื่อมกันตรงนี้แหละที่บอกว่าต่อกันครับผม มาโดกะไปเจอกับอิโรฮะนางเอกคนใหม่โอเคก็ตามหาด้วยกันทั้งคู่มาโดกะก็ตามหาโฮมุระที่โดดตึก นางเอกคนใหม่อิโรฮะก็ตามหาน้องสาวตัวเองที่หายตัวไปขอพรให้ปุ๊บตัวเองเป็นสาวน้อยเวทมนต์ปั๊บน้องสาวหายปุ๊บสุดยอดหายแล้วมึงหายตัวไปด้วยเนี่ยนะ <laughs> หายจากอาการป่วยแล้วก็กลับหายตัวไปด้วยนะก็เลยว่าต้องออกตามหากันนั่นเองโอเคเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีพล็อตแบบนี้ครับผมโอเคที่เหลือเราก็ต้องไปลุยกันในเกมเอาว่าจะมาในรูปแบบไหนนะครับผมโอเคโดยที่โฮมุระที่หายตัวไปเนี่ยก็อยู่ในเมืองนี้ด้วยเหมือนกันเห็นว่าอย่างนี้นะเห็นว่าน่าจะอยู่ในเมืองนี้ด้วยโอเคก็เลยว่าอ๋อโอเคน้องมึงก็ต้องหาน้องที่นี่แหละมาโดกะก็ต้องมาหาไอ้เพื่อนมึงตรงเนี้ยแหละ <laughs> โอเคนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันได้ของเนื้อเรื่องในเกมนะว่าเอ้ยไม่ใช่ดิว่าเนื้อเรื่องต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงส่วนเกมนะเกมจะมาในรูปแบบของ RPG แล้วเกมนี้ลงในระบบของโทรศัพท์นะครับผมเกมนี้ลงโทรศัพท์นะโอเคหาเล่นได้ไม่ได้เสียตังอะไรนะครับผมโอเคแค่ลงทะเบียนแล้วก็เล่นตามปกติก็พอ เกมนี้นะผมถ้าถามว่าโทรศัพท์นี่ลง Android หรือลง iOS ครับลงทั้งคู่นั่นแหละครับผมโอเคก็รอเล่นกันได้นะ RPG ด้วยภาพสวยเลยนะครับโอเคมีเนื้อเรื่องมาให้พร้อมสับเลย <laughs> โอเค ผ่านได้ในจุดนี้นะโอเคแล้วเกมขายตอนไหนขายตอนไหนนะก็ขายเดือนกรกฎาคมอีกแล้ว <laughs> อะไรวะทำไมมึงขายในเดือนกรกฎาคมวะเนี่ยไม่ใช่ขายดิปล่อยให้โหลดนะเพราะก็มันเป็นเกมโทรศัพท์นะมันปล่อยให้โหลดอยู่แล้วนะโอเคเรียกว่าปล่อยให้โหลดดีกว่าโอเคปล่อยให้โหลดเนี่ยเดือนกรกฎาคมนะครับผมโอเคส่วนที่โหลดไม่ต้องมาถามกูหรอกมั้งแม่ มันแล้วแต่คนจะหาอยู่แล้วอ่ะใครๆก็หาได้อย่างพี่เนี่ย มันไม่เอามาลงใน Play Store ประเทศไทยอย่างมึงก็ไปโหลดใน Play Store ญี่ปุ่นก็จบแล้วไม่เห็นยากเลย ใช่ไหมนะครับผมโอเคเนื้อเรื่องต่อก็เราต้องไปดูกันในเกมนะครับผมโอเคผ่านได้ผ่านได้ก็ถือว่าเดือนกรกฎารออีกแล้ว <laughs> ทำไมมันเกมมึงยังเอามาขายเดือนกรกฎาเลย เอาที่มึงสบายใจนะครับผมโอเคมี cutscene มีอะไรให้เรียบร้อยเสร็จสรรพเลยนะครับโอเคก็ถือว่าอนิเมะเมะ part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้าสวัสดีครับผม